สวัสดีครับ ผมเกฟนะครับ เด็ก เอส ไอ ที จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาคุยกันเรื่องของหนังสือเนาะ คือเราไปดูคลิปหนึ่งของพี่คนหนึ่งมาเว้ย เขาชื่อพี่อิเล็กชอย เขาเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารเวลา การใช้เวลาให้คุ้มค่ามากขึ้น และที่สำคัญในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ หนังสือเนาะ เขาได้ทำคลิปคลิปหนึ่งเอาไว้เป็นคลิปของหนังสือเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตได้ยังไงมั่ง ซึ่งเราจะแปะไว้เนาะ ก็คือหนังสือเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งได้ยังไงมั่งเนาะ ทีนี้เรากลับมาทบทวนกับตัวเองว่า เฮ้ย ในชีวิตเราเรามีหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตของเราได้หรือเปล่าวะ แล้วพอกลับมาทบทวนไปมาเนี่ยทำให้เราคิดว่าจริงๆแล้วเราก็มีหนังสือที่เราแบบมันก็ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองมากขึ้นนะ มันอาจจะไม่ได้ถึงกับเปลี่ยนชีวิตที่แบบจากหน้ามือจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรเงี้ย แต่มันก็เปลี่ยนชีวิตที่เป็นเหมือนกับเปลี่ยนมุมมองมากกว่าอะไรเงี้ย เปลี่ยนมุมมองความคิดของเราให้เราเติบโตมากยิ่งขึ้น อืม เราคิดว่านะ ซึ่งหนังสือที่เราจะให้ดูในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่หนังสือแนว self improvement อย่างเดียวนะ มันเป็นหนังสือหลายๆแนวเลยเว้ยที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเป็น attitude เรามากๆเลยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เราจะมา list ตั้งแต่ Homodeus อย่างเงี้ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับเล่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในอนาคตที่แบบมันจะเป็นเกิดขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่าหนังสือเล่ม Past อย่างเงี้ย ปัญญาในอดีต ซึ่งแบบเราไม่คิดว่าหนังสือพวกนี้มันจะเปลี่ยนความคิดของเราได้เว้ย จนเราได้มาลองอ่านจริงๆอ่ะทำให้เข้าใจว่าหนังสือเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าการเป็นแค่หนังสืออ่ะเก็ตปะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยหนังสือเนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เรามาเริ่มด้วยหนังสือเล่มแรกกันเลยดีกว่าเนาะ ก็คือเล่ม The Power of Habit เนาะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับพลังของนิสัย ต้องบอกกันว่านิสัยเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อะไรเงี้ย นิสัยเป็นเหมือนกับสิ่งที่กำหนดว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไง เพราะว่าสิ่งที่ทำในวันนี้จะเอฟเฟกต์ต่อเราในอนาคตถูกปะเหมือนกับเราอะเคยไปทำคลิปเกี่ยวกับหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตเนาะ ก็คือเราจะแปะไว้ตรงนี้เนาะ เป็นหนังสือที่เอ่อเล่าเกี่ยวกับนิสัยเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตของเรายังไงมั่งเราคิดว่าความเชื่อนิสัยและการกระทำเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยเว้ยมันทำให้เกิดนิสัยและทำให้แบบคนคนหนึ่งสามารถเจริญเติบโตไม่ดิคนคนหนึ่งสามารถเติบ
โตไปได้ไกลมากขนาดไหนอะไรเงี้ย
เราก็เลยคิดว่าเล่มนี้มันเปลี่ยนตรงที่ว่ามันมันไม่เชิงเปลี่ยนอะแล้วว่ามันทำให้เราทบทวนตัวเองเว้ยว่าจริงๆแล้วอะนิสัยของตัวเราเองว่าเราทำถูกหรือเปล่าหรือว่าเราควรปรับปรุงตรงไหนมั่งเกี่ยวกับนิสัยอะไรงี้มากกว่าเนาะมันมากกว่าการที่เราแบบปรับเปลี่ยนพวกนิสัยมากเกินไปอะไรเงี้ยทำไมเราพูดนิสัยบ่อยจังวะก็คือเป็นว่ามันเหมือนเป็นการทบทวนตัวเองนะว่านิสัยเนี่ยมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยังไงแล้วก็แบบทบทวนตัวเองว่าเราควรทำอะไรก่อนหลังอะไรเงี้ย set priority มากกว่าเดิมอืมประมาณนั้นเนาะแล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการนอนดึกหรือแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยนิสัยนี้มันจะกำจัดยังไงไม่ว่าจะเป็นพวกยาเสพติดหรือว่าจะเป็นการนอนดึกอะไรเงี้ยเราคิดว่าพวกนี้เราสามารถแก้ไขได้จากการเปลี่ยนแปลงนิสัยเนาะ โอเคเรามาเริ่มเล่มที่สองกันเลยดีกว่าเนาะก็คือเล่ม Homodeus A Brief History of Tomorrow เขาเล่าเกี่ยวกับว่าในในอนาคตของเราเนี่ยชีวิตของเราหรือว่าสายพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยจะเป็นยังไงเว้ยเขาเนี่ยอธิบายไว้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยช่วยเราเห็นว่ามนุษยชาติเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปทางใดในแบบชัดเจนแจ่มแจ้งและเข้าถึงได้สงครามนั้นล้าสมัยไปแล้วจริงๆเหรอความอดอยากยากแค้นกำลังจะหมดไปความตายเป็นแค่เพียงปัญหาทางเทคนิคความเท่าเทียมกำลังจะไปและความเป็นอมตะกำลังจะมาอนาคตจริงๆแล้วของเราในชีวิตมนุษย์เนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่ Homodeus จะทำให้คุณช็อกและคุณสนุกไปกับหนังสือเล่มนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันจะทำให้คุณคิดในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนนั่นเองหนังสือเล่มนี้เราบอกตรงเลยว่าเราอาจจะอ่านไม่จบแต่ว่ามันสนุกมากจริงๆเว้ยวันวันหนึ่งอ่ะเราเราอ่านได้ประมาณร้อยกว่าหน้าแค่วันวันเดียวอ่ะเพราะหนังสือเล่มนี้เขาเล่าสนุกมากจริงๆเว้ยมันเปลี่ยนมุมมองและ attitude ของเราไปมากพอสมควรคือมันไม่ได้เปลี่ยนจากบวกไปลบหรือลบไปบวกนะเว้ยมันเปลี่ยนแบบมันเปิดโลกมากขึ้นอะว่าจริงๆแล้วสายพันธุ์มนุษย์จริงๆแล้วเราเจริญเราเติบโตมาได้ยังไงเราแบบก้าวข้ามสิ่งต่างๆมาจากความสามัคคีรวมไปถึงก้าวข้ามสิ่งต่างๆมาจากความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรเงี้ยสังคมมนุษย์ที่เกิดมาจากการรวมตัวกันของคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยเนี่ยโดยมีความเชื่อและเป้าหมายเดียวกันเนี่ยมันทำให้สังคมมนุษย์เนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้เราก็เลยแปลกใจเว้ยว่าหนังสือเล่มนี้นี่มันคือมันไม่เชิงสอนและไม่ได้แบบทำให้เปลี่ยนชีวิตขนาดนั้นแต่มันทำให้เราเปลี่ยนมุมมองและทำให้เราเปิดโลกแบบ มากขึ้นอ่ะจากจากแบบจากแคบอ่ะนิดเดียวจากแคบอ่ะเออทำให้แบบกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยอืมถ้าใครจะซื้อมาอ่านก็แนะนำอีกอีกสามอีกสองเล่มเนาะก็คือเล่มเซเปียนกับยี่สิบเอ็ดบทเรียนก็คือยี่สิบเอ็ด lesson เนาะเป็นหนังสืออีกสองเล่มของดอกเตอร์ยูวัลโนฮารารีเนาะ เล่มนี้เนาะก็อีกสองเล่มก็คือเป็นของ นั่นแหละยูวัลโนฮารารีก็ไปหาอ่านได้นะครับ โอเคแล้วก็มาต่อกันเล่มที่สามกันเลยดีกว่าก็คือเล่ม Past ต้องบอกกันว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มของคุณพินโยเนาะคุณพินโยเป็นคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับปัญญามามากพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Future หรือว่าเล่ม Present อย่างเงี้ยเกี่ยวกับปัจจุบันเขาเล่าคล้ายๆกับหนังสือของเอ่อดรยูวอลเลยเนาะคุณปัญญาเนี่ยเขา พูดผิดครับคุณพินโยเนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของปัญญาเขาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตด้วยว่ามันเกี่ยวโยงกับปัจจุบันยังไงและมันทำให้เราได้เรียนรู้จากเรื่องราวในอดีตได้ยังไงมั่งเช่นสมมุติเราเรียนรู้จากเรื่องสามก๊กอย่างเงี้ยเราจะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงเช่นรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งถูกปะก็คือเป็นเหมือนการเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราสามารถวิเคราะห์มันได้เนี่ยเราก็สามารถแก้ไขมันได้ถูกปะก็เหมือนกันในอดีตเนี่ยมันมีเรื่องราวแล้วในอดีตที่มันมีเรื่องราวที่แบบทำให้เราเรียนรู้จากสิ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะดรพินโยเนี่ยเขาก็ได้เอาเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาเกี่ยวโยงกับชีวิตประจำวันของเราและทำให้เราเข้าใจแล้วก็เปิดมุมมองและทัศนคติใน ในแง่ใหม่ๆอ่ะที่เราไม่เคยเจอในหนังสือเล่มไหนมาก่อนจริงๆเลยนะคือเราอ่ะเป็นคนที่อ่านหนังสือ self improvement เยอะมากๆเว้ยไม่ว่าจะเป็นเล่มของเอ่อ original อย่างเงี้ยอาจจะยากนิดนึงนะเพราะเล่มนี้มันมันอาจจะเก่าพอสมควรแล้วก็เล่มพวกเอ่อ Atomic Habit อย่างเงี้ยหรือว่าเล่มที่เขาเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองมากมายอ่ะพวก Rich Dad Poor Dad หรือว่าเอ่อ Seven Habits อย่างเงี้ยมันมีหลายๆเล่มไว้ที่แบบเป็น self improvement อย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่าเล่มพวกนี้มันจะออกไปแนวแบบการพัฒนาตัวเองอ่ะซึ่งเราคิดว่าหลายๆคนน่าจะหาได้อยู่แล้วแหละเล่มพวกนี้แต่เราอยากมาเปิดมุมมองใหม่ๆเว้ยว่ามันมีเล่มอื่นอีกนะที่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณแล้วก็เปลี่ยนมุมมองได้อ่ะเช่นพวกเอ่อ Past อย่างเงี้ยเป็นเล่มที่เราคิดว่ามุมมองของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากพอสมควรเลยมันเปิดกว้างมากเลยอะทำให้เรารู้ว่าอดีตเราเนี่ยเราก็เป็นคนที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรแต่ว่าแบบสามารถสร้างและทำการเหมือนกับทำให้โลกเปลี่ยนแปลงได้อะเพียงแค่คนคนเดียวคิดดูดิมันทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกแบบ proud of ปะ <laughs> ก็คือแบบรู้สึกเออดีใจว่าเฮ้ยชีวิตมนุษย์เนี่ยมันก็สามารถเติบโตมาได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้นเนาะก็สำหรับหนังสือทั้งหมดที่เราแนะนำไปอ่ะทุกคนก็สามารถลิงก์ซื้อได้ใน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 ร้านด้านล่างนี้เลยเนาะเราใส่ไว้ใน description box เรียบร้อยแล้วยังไงก็ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับหนังสืออื่นๆหรือว่ามีเกี่ยวกับความรู้หรือจะอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับหนังสือพวกนี้เนาะก็สามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคปะ ก็ทั้งหมดหนังสือพวกนี้เราคิดว่ามันน่าจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแล้วก็อย่างน้อยก็เปลี่ยนมุมมองและความคิดของเราในการมองโลกเนาะโอเคไหม โอเคสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็มีอะไรจะมาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วก็ฝากกดไลค์และก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปละบ๊ายบายครับ